สวัสดีครับ ช่างเชนทำไปเรื่อยนะครับ วันนี้มีประสบการณ์และเคล็ดลับนิดหน่อยจะมาแนะนำนะครับ วันนี้นะครับหลังจากใช้รถนะครับ แล้วนำมาจอดไว้นะครับ ปรากฏว่าเห็นไฟเบรกนะครับ ไฟท้ายนะครับ มันค้างนะครับ ไฟเบรกค้าง เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ เนี่ยครับ ไฟเบรกนะครับ ค้างนะครับ เนี่ยครับ จอดไว้แล้วมันค้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ นี่ครับ เป็นพลาสติกนะครับ ลองไอ้สวิตช์เบรกนะครับเนี่ยครับ มันหักแล้วมันหายไปแล้วนะครับ หลุดไปแล้วนะครับเนี่ยครับ เป็นพลาสติกรองสวิตช์เบรกนะครับ อยู่ตรงขาเบรกที่เราเหยียบนี่ครับนำฝาน้ำอัดลมนะครับ มาตัดนะครับ เป็นวงกลมนะครับ แล้วก็กาวสองหน้านะครับ นี่คือวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ ติดเข้าด้วยกันนะครับเนี่ยครับ ติดเข้าด้วยกัน แล้วก็นำไปติดนะครับ ในรถเลยนะครับ ตรงขาเบรกของเรานะครับ ต้องก้มดูนะครับ มันจะมืดนิดนึงนะครับ ใช้ไฟส่องเอานะครับนี่ครับ เนี่ยครับ มันก็จะสัมผัสกับสวิตช์เบรกของเรานะครับ ก็จะทำงานได้ปกตินะครับ ไฟก็จะไม่ค้างนะครับ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปซื้ออะไหล่นะครับ ที่ร้านอะไหล่นะครับ มาเปลี่ยนเอานะครับ เนี่ยครับ เคล็ดลับนิดหน่อยนะครับ ให้เพื่อนๆได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันได้นะครับ เนี่ยครับ ไฟไม่ค้างแล้วครับ โอเคครับผม